เกออร์ก วิลเฮล์ม ฟรีดริช เฮเกล ศาสตร์แห่งตรรกะ 2 หลักคำสอนของสาระสำคัญการเคลื่อนไหวนั้นสำคัญแง่บวกกลายเป็นความจริงเชิงแนวคิด ความฉับไวกลายเป็นความจริงอย่างแท้จริง ลักษณะภายนอกของการได้รับการฟื้นฟูในภายในของสาระสำคัญ รูปลักษณ์ภายนอกที่บรรลุผลสำเร็จอย่างสมบูรณ์ในความเข้มแข็งในตนเอง ปรัชญาของเฮเกล เนื้อหาเป็นประธานกล่าวคือเข้าถึงขอบเขตของอัตวิสัยหรือเสรีภาพ ความจริงของการเป็นอยู่คือแก่นแท้ การเป็นอยู่นั้นเกิดขึ้นทันทีความจริงไม่ใช่ลำดับของทันที แต่หมายความถึงการใช้งานของการกำหนดที่ขั้นความรู้ที่เรามีเกี่ยวกับความเป็นจริง การเคลื่อนไหวเป็นเส้นทางของความรู้กิจกรรมของการรู้ แก่นแท้ของการกลับมาสมบูรณ์ของการอยู่ในตัวเอง ลักษณะที่ปรากฏคือการวางตัวที่เหมาะสมของสาระสำคัญ ในเฮเกลศัพท์เฉพาะคือ โพสิตเท่านั้น ซึ่งเป็นนิพจน์ที่แสดงลักษณะสมบูรณ์ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่บริสุทธิ์ต่อตัวมันเอง เอกลักษณ์ที่บริสุทธิ์ได้กลายเป็นความแตกต่างอย่างแท้จริง การปฏิเสธเป็นหัวใจสำคัญของการยืนยันใดๆว่าเป็นความจริงและพลวัตภายในรูปแบบเป็นการปฏิเสธแบบสมบูรณ์หรือตัวตนเชิงลบแบบสมบูรณ์ ภาษาถิ่นเฮเกเลียน ความสัมพันธ์กับคนอื่นเป็นเพียงความสัมพันธ์กับเขาเพราะเป็นความสัมพันธ์กับตัวเอง จำนวนทั้งสิ้นไม่มีเงื่อนไขแน่นอน มันคือแก่นแท้ที่ปรากฏเป็นตัวตน กำลังใช้งานอยู่พระเจ้าอยู่ในการคิดอย่างการคิดเบื้องต้น สิ่งมีชีวิตที่บริสุทธิ์แก่นสารนามธรรมที่สมบูรณ์พระเจ้าเป็นแนวคิดของจิตวิญญาณ พระเจ้าเป็นแหล่งกำเนิดของการดำรงอยู่ ทั้งหมดเข้าใจว่ากลายเป็นประสิทธิผลซึ่งเป็นเหตุในตัวเอง สารออกฤทธิ์และสารแฝงเป็นสองแง่มุมของสารเดียว การกระทำความรุนแรงเป็นปรากฏการณ์ของอำนาจ ในความเป็นเวรเป็นกรรมอันจำกัด สิ่งเหล่านี้คือสารที่ประพฤติในลักษณะการแสดงความเคารพซึ่งกันและกัน การกระทำซึ่งกันและกันจึงเป็นเหตุเท่านั้น การปฏิเสธซึ่งเป็นรากฐานของสาเหตุคือการกระทำที่สอดคล้องกับตัวเองในเชิงบวกความจำเป็นและเวรเป็นกรรมได้หายไป อัตลักษณ์ทันทีที่เข้าใจเป็นความสามัคคีและความสัมพันธ์ เวรกรรมได้กลับไปสู่แนวคิดที่สมบูรณ์แล้ว และในขณะเดียวกันก็มาถึงแนวคิดด้วยตัวมันเอง